มาแล้วครับ หลังจากที่ผมไปหาเหรียญมา <laughs> ไปหาเหรียญมาให้พี่เชฟ ไม่งั้นภารกิจไม่เดิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> โทษทีโทษที มาแล้วครับผม มานั่ง โอเคเหลือหนึ่งเหรียญ เยี่ยม ที่กูราช้าเนี่ยมึงใช้กูไปหาเหรียญเวน
Now the smithy was so finely rebuilt,
โรงตีเหล็กได้ถูกบูรณะซ่อมแซมแล้ว
his brother could maybe do something with all those blueprints Reggie had collected.
พี่สมิธกลับมาทำงานได้เหมือน เดิม หากเล จี้รวบรวมพิมพ์เขียวมาได้ เขาก็อาจจะสร้างอะไรบางอย่างให้ได้โอ้ยไม่เอาอะหนักด้วย แถมกันน้อยอีกไม่เอาไม่เอา เราใส่หมวกเราเนี่ยดีละ ไปไงต่อ โอเคภารกิจมาแล้ว <laughs> กว่าจะมา ไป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  ขึ้นเหรอ โอเคขึ้น โอเคนี่ทำแล้วภารกิจแล้ววะ มาแล้วครับผม อืม บูปินเหรอ นี่ไงสร้างได้แล้ว สร้างอะไรอ่ะ จะสร้าง อ๋อ ไม่ค่อยดีอ่ะ สุ่มเหรอ เอาเก็บมา เซฟทีนึง มาแล้วครับผม แล้วครับผมพี่เชฟ เชฟมีครัว
Now the chef had a new kitchen.
ห้องใหม่แล้ว เขาสัญญาว่าจะทำอาหารให้เลจี้เยี่ยงราชา
He'd promised to finally feed Reggie like a king. No more stale cheese.
ไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็จัดให้ได้
The village shopkeepers might have the bread, milk, and mushrooms he wanted,
พ่อค้าใน หมู่บ้านอาจจะมี ขนมปัง เห็ด และก็นม
if some rat had time to fetch them.
เลจี้ช่วยไป ซื้อของกลับมาให้หน่อย นะ ฮะ กูราชานะต้องไปหาของกินอีกเหรอ นี่กูราชาเนี่ย
Reggie remembered a time when kings sent their subjects on errands,
เลจี้ยังคงจดจำช่วง เวลาที่ราชา ส่งผู้ใต้บังคับ บัญชาไปทำหน้าที่แต่มันทำไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้
and not the other way around.
โอเค มีใครขายขนมปังมั้งครับ อันนี้อ่ะวันนี้ปะ อันนี้ไง ยี่สิบ โหเรามีตั้งแปดสิบอ่ะ ซื้อมา แล้วก็เห็ด ซื้อมา
The king wanted milk,
ถ้าพระราชาอยากจะได้ นม
he'd have to go to the source,
พระองค์ก็ต้องไปที่ฟาร์ม นะ
the farm.
ฟาบาท อ้าว ไม่มีขายเหรอ นมอ่ะ นี่ทำอะไร ดูดิ หืม ยุงทำไม ผลิตน้ำนมเหรอ โอเคทางขวา ขอบคุณมาก ราษฎร <laughs> น้ำนมยุง ไปไปวิ่งไป เฮ้ยเด็กทำไมอ่ะ
These pups had lost a toy when hiding from the frogs.
ลูกหนูตัว น้อยทำของเล่นหายระหว่างหนีตาย ในช่วง เวลาที่พวกกบบุกโจมตีที่นี่
It might be the smallest of casualties,
เรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ สำคัญเท่าไหร่นะ
look for it all the same.
แต่ราชาก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ตุ๊กตาด้วย นี่ไงมีแล้วเนี่ยใช่ป่ะตุ๊กตาหมีถูกทำหายเอาหาไปเลย
Pups were overjoyed to have their toy back.
ลูกหนูตัวน้อย ดีใจมากที่ได้ของเล่นกลับคืนมา เลจี้บอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็น
Reggie told them it was the bravest teddy in all Racton.
ตุ๊กตาที่กล้าหาญมากที่สุดในอาณาจักรของหนูแล้วเออเอามาให้แล้วไปเก็บมาตอนไหนวะ ไป ผมยังเป็นราชาอยู่ใช่ไหมครับ โอเคทางนี้ล้อ ไปหาที่ไหนวะเนี่ย อันนี้ไอ้ไอ้น้ำนมยุงเนี่ย คุยดิ อ๋อล้อหาย โอเคไปเดี๋ยวไปเราไปตรงนู้นก่อน ธุรกิจเสริม โอเคเราบ้างตรงนี้ก่อน อืมอะไรวะ มาแรงอีกแล้วเหรอ อืมโอ้โหขี่เราตายเลยอย่างโหด อุ้ยเจอถุยน้ำลายเวนสกปรกสกปรก บอ อืมดูดอะไรดูดอะไรไอ้ปิงไอ้ปิง บอ ฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขอเก็บของก่อน เก็บไม่ได้โอเคเก็บได้ตรงนี้ หนักมากอะ เหมือนเหมือนตัวหนักมากอะ ยุงยุงอย่ายุ่งมัน ไปไปวิ่งไป ดาบอย่างโหดเล่นดาบใหญ่เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว ยุง เฮ้ยอืม เดี๋ยวระวังระวัง เอามา เอาเอาเอา ไปโดนไปโดน ผมไม่ได้เขาไม่ได้กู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 อืมตีธรรมดาก็ได้วะ ยิงแม่งเลยบินไปไหนบินไปไหน บอบออืม มึงไปไหนลงมานี่ลงมานี่มาแล้วมาช่วยแล้ว โอเค ยุงหรือเห็บวะ <laughs> เห็บปะ เต้าไป ไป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  เอานี่ไงได้ของอะไรใช่ไหม เอามา ทำ <laughs> ไมขี้เก๊กจังวะไม่หันไปคุยกับเขาดีๆอ่ะเลจี้ อย่ายิงอย่ายิงกับประชาชน <laughs> <laughs> อย่างเท่ อะไรอะ นมนมด้วงวัวอ๋อด้วงวัว นมสดๆจากเต้า
A cow grub,
ด้วงวัวคือความ
the farmer's pride and joy.
สุข ทุย ด้วงวัวคือความสุขความภาคภูมิใจของพวกชาวนาไอ้น้องเป็นด้วงนะครับไม่ใช่เห็บขอโทษที่บอกว่าน้องเป็นเห็บ <laughs> น้องคือด้วงวัว ดูตาแป๊วเลย มาแล้ว โอเค มาแล้วพี่เชฟ มาขอแบบว่าอร่อยอร่อยเลย เชฟได้ขนมปัง
Now the chef had his bread, mushrooms, and milk.
เห็ดและก็นมตามที่ขอแล้ว และเลจี้หวังว่าจะได้ลิ้ม
Reggie hoped the food would improve as promised.
ลองอาหารเลิศรสตามสัญญา ไปตามไปตามเลยตามติดเลยตามติดเลยเพราะหิวมาก ไหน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 นี่เหรอ มาแล้วครับผม เปิดเมนู โอเค ถูกต้องตามสูตรเอ้ยเพิ่มเลือดด้วยเหรอ เจ๋ง
A juicy mushroom burger.
มันคือเบอร์เกอร์ เห็ดฉ่ำๆเลจี้ รู้สึกว่าตัว
Reggie felt healthier already.
เองแข็งแรงมากขึ้นก่อนที่จะได้กินมันด้วยซ้ำอวยเกิน <laughs> กินอย่างไว อะไรอ่ะ อุ้ยแล้วเบาด้วยชุดเบาด้วยโอเคใส่ โอ้ยนี่หมวกกากไม่เอาไม่เอาผมได้ยินนะครับ โอเค ไงต่อ โอเคออกไป ไปรับภารกิจต่อ ตรงไหนเนี่ยเหรอโอเคนั่งบัลลังก์
The smith's blueprints were destroyed by the frogs.
พิมพ์เขียวของสมิธถูกพวกกบทำลาย ไปหมดแล้ว
The only other copy is the original blueprints of smithing, buried with their great-grandfather
เหลือแค่เพียงสำเนาต้นฉบับ ที่ถูกฝังไปพร้อมกับคุณปู่ทวด
in the Forbidden Crypt.
ในสุสานต้องห้าม
He went to open it with his key,
เขาเอากุญแจไปเปิดมาแล้วแต่เขาได้ยิน
but he heard something in there,
เสียงเพลงบางอย่างดังออกมาจากข้าง ใน
almost like singing.
เสียงมันเหมือนกับคนร้องเพลง เลย
Reggie thinks the smith has listened to too many old rat tales.
บางทีสมิธอาจจะหูฝาดหรือว่าหลอนไปแล้วก็ได้อาจจะคิดไปเอง โอเค ไปไป ไปตรงนั้นที่เราเข้าไม่ได้อะมันทำให้กุญแจมาแล้ว ลุยนี่ไงตรงนี้ไง เอาแล้ว มาแล้วครับผม
The stairway was gone,
บันได พังไปแล้ว
lost in this
ซากปรักหักพังแห่งนี้มีเส้น ทางคดเคี้ยวเหมือนกับ
treacherous ruin.
เขาวงกต
There had to be another way out.
ทำเอาหลง ทางได้ง่ายๆเลยนะ
A noise.
มันมีเสียงอะไรน่ะ
What could be down here now but shadows and bone dust?
สถานที่แห่ง นี้ น่าจะมีเพียงแค่กระดูกแล้วก็เงาเท่านั้นนี่ชิบหายแล้วมีซอมบี้ด้วยเหรอ กูกันไว้ก่อนเลยกูกันไว้ก่อนเลย เฮ้ยแล้ววะด้วง เอ้ยเดี๋ยวไก่เยอะเยอะแม่งยิงแม่งชอบยิงแม่งชอบยิงหิน อืมตีมันล้มแล้วอืมอืม เอ้ยอย่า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 ยิงหินอย่ายิงหิน บอ อืมเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว ระวังระวัง มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิเอ้ยหลบหลบหลบ อืมอืม ไอ้ยา ระวังระวัง ระวังอืมอืมล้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 มกระจายกระจายพี่โหดนะน้อง ดาบใหญ่ โอเคไปเฮ้ย หนูซอมบี้ข้างในอ่ะ อืมลูกแตงกระจัว เก็บก่อนได้น้ำ ไปไปไป
This was why Smith heard singing.
ทำไมสมิธถึงได้ยินเสียงร้อง เพลงน่ะเหรอ
The bard was here.
เพราะ มีนักกวีอยู่ที่นี่ไงล่ะ นักกวีเหรอนักกวีไหนวะ ว่าเจอหนูผีแน่เลยวะบอสหนูผี เอ้ยเจอด้วยอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวระวังระวังเอ้ยเกือบโดน บอส เอ้ยเดี๋ยว ยิงหินนี่ก็ต้องต้องดูดีๆอืมอืมอืม อืม ระวังระวัง อืม เออ เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วชอบเล่นทีเผลอนะไอ้นี่ เล่นทีเผลอมึงกี่ตัวกี่ตัวมึงใจเย็นทีละตัวอืม อืมโอเคจบ เฮ้ยดวงยักษ์ดวงยักษ์ ระวังระวัง อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหินใหญ่หินใหญ่ อืมระวังระวัง อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมออืมอืมโอ้ดูเขาติดเขาติดเขาเขาติดเดี๋ยว ระวังระวัง ไอ้ตัวเล็กเอาไอ้ตัวเล็กก่อน โอเคตายแล้วตัวเล็กตายแล้ว กูนี่จะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเติมก่อนอ๋อเฮือ อืม อืมเอายิงอย่าหลบดิอย่าหลบดิอย่าหลบดิ ยิงธนูแม่งเลยอืมอืมอืมยิงตัวแม่งเลยอืมยิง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  เฮ้ยหลบหลบ อุ้ยหลบไม่ได้ เฮ้ยการหิน เอ้ยโอเคตายแล้วมาตัวสุดท้าย เอออืมจบ โอ้ยเหนื่อย เอ๊ะเก็บของก่อน เชาะเชาะเชาะ ใจเย็นมาก โอเคอีกอันหนึ่ง เติมเติม โอเค ไป save save ก่อน save ก่อน โอเค ยังไม่เจอหนูผีเหรอ เจอยังเจอยังเจอยัง เฮ้ยเจอ
The iron pipe looked like it had been broken recently.
ดูเหมือนว่าท่อเหล็กเพิ่งจะพังลงมา แล้วก็มีควันพิษพุ่ง
Toxic smoke billowed from it.
กระจายออกมา ทำให้พระองค์ไม่อาจเข้าไปได้ชิบหายแล้วตัวอะไรวะเนี่ยอืมอืมเฮ้ยหลบหลบ
The kid couldn't enter.
ยี่สกปรกสกปรกอืมอืม อันเดดสิ่งเพื่อสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายเช่นนี้ อาศัยอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วนะ
How long had Ajay been sitting on this evil infestation?
แล้วเสด็จพ่อ
Had his father known?
พระองค์ ทรงรู้เรื่องนี้หรือเปล่า แม่งระเบิดด้วย กูตาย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 เดี๋ยวโคตรโหดเลย เอาละต้องต้องเฮ้ยเดี๋ยวตาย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  เข้าไม่ได้โอ้โหเข้าไม่ได้ เดี๋ยวต้องมาทางนี้ เกือบแล้วเกือบแล้ว ขอเลื่อนหน่อยครับ อะไรวะเนี่ย เป็นเหล็ก ดี เก็บก่อนเก็บก่อน เอาไปอัปเกรดของ ขอเลื่อนหน่อยจ้า ขอน้ำถังหนึ่ง โอ้ยเป็นสุสานเลยเอ้ย save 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 ก่อน save ก่อน โอเค เฮ้ยเจอน้ำเยี่ยม โอเค นิดนึงก็ยังดีวะ โอเคไปต่อ พี่เจอใครอะเมื่อกี้ เอาขึ้นไม่ได้ ลง เจอหนูสีไวโอลีนวะ เจอสาวผู้หญิงป่ะวะ <laughs> น่าจะเป็นหนูหนูหนูผู้หญิง ไป เก็บ โอ้โหหนูตายด้วย อะไรเนี่ย หมวกเพิ่มป้องกันเฮ้ยใส่ใส่น้ำหนักเบาด้วยเฮ้ยมันลุกแล้วมันลุกแล้วไม่น่าหยิบเลย อืมนี่ไงมึงอย่ามึงอย่า เอ้ยอะไรอะไรทำอะไรทำอะไร เฮ้ยล้มล้ม เฮ้ยมันจะจิ้มมันจะจิ้มมันจะจิ้มอืมอืม โคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยวหยิบไม่ได้ หยิบของไม่ได้อะ ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยยังไม่หมดมันมาอีกมันมาอีก มันเข้ามาดิก็มันดี เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 โหลดมันโหลดฉากอยู่ อืม ตีแตกแล้วเอ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวัง แคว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 อะไรอ่ะอืมเฮ้ยหลบหลบเฮ้ย ตาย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 อืม หลบหลบ บออืมอืมตายแล้ว เอ้ยตายตาย อืมอืม ตายตายตาย หูอื้อ ขอเลือดหน่อยขอไม่มีเลือดเลย ยิบหายแล้ว วันนี้นึงก็ยังดี มีวะเลือด ขอแมงกุจิตัวนึง นี่อะไรอ่ะพุด อะไรวะค้อนเก็บไปก่อน ไปไป เลือดนี่ หูอื้อเนี่ย เฮ้ยตกตกตกเดี๋ยวพอดำเดี๋ยวพอดำเอง โอเค ทางนู้นไปได้ปะ ฮึบไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวเกือบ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  ไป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  ยังไงยังไงเฮ้ยใครอะเห็นเห็นหลังว่าเอ้ยเดี๋ยวล่วงแล้วชิบหายแล้วกูตายกูตายกูตายแน่เลยกูตายแน่เลย อืม อืม เจ้าจ้า เออ แล้วเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ ทุย มาที่เดิม อ่ะ อืมเอาใหม่นะเอาใหม่นะเล่นดีๆเล่นดีอืม อืม บอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกดอะไรใช้ยาวะโอเคใช้ยามามาใช้ยาตีแรงละ มาพุ่งมาเลย ไม่กลัวแล้วมากูมาใช้ยาแล้ว มา มึงเอาไปก่อนเลยหนึ่งทีเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งแม่งแม่งคาซีนอยู่ มาดิอืมอืม อืมโอเค ฮัชยาอย่าบูลลี่เขาอย่าบูลลี่เขาลุงนี่อืมอืม อืมหลบหลบโอ้ยเดี๋ยว แรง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  เติมเติมหมดแล้วนะหมดแล้วนะ อืมอืม มาดิเดี๋ยวเราหมดหมดหมด นี่ไงอืมอืม อืม มึงโดดไปไหนมึงโดดไปไหนมึงโดดไปมึงโดดไปไหนเฮ้อแม่งเร็วกว่าอืม โอ้ยกว่าจะผ่าน โอ้ยหมวกกันเยอะเก็บ มาเลย ตรงนี้ปะวะ เฮ้ยเจอทางเข้าแล้วเยี่ยม เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อหุ้ยโลใหม่ หุ้ยจะหนักว่ะ ออกไปกัน เก็บไปก่อน นี่ไปไหนอ่ะ นี่ออกแล้วเหรอ นี่ออกแล้วโอเคต้องกลับเข้าไป โอเคลง เสียงเสียงไวโอลิน ใช่ปะ ไวโอลินหรือเบนโจวะ เก็บเลือดก่อน นี่เหรอทางนี้เหรอเฮ้ยมุดได้ มาแล้ว เปิด กล่อง อุ้ยกันด้วง โอ้ยหนักว่ะเก็บไว้ก่อน หมวก หมวกไม่ค่อยดีว่ะอาวุธเฮ้ยอาวุธเบาอยู่ใส่เลย โอเคเพิ่มเรื่องกัน ดาบอย่างโหด ไปไม่ได้หรอ โอเคไปไม่ได้ละมาเก็บของเฉย ไปไปมุดออกไป ทางลับว่ะ โอเค ได้เต็มก่อน เต็มละ มาแล้วว่าภาษาอะไรนะมาแล้วแม่สาวแม่สาวหนู เฮ้ยมาแล้ววิ่งมาช่วยแล้ว วิ่งหนีดิ ไปไหนแล้ววะ โดนแน่เลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไอตัวระเบิด อืม ลบลบหนีตกกระปกตกกระปกอืมอืมเฮ้ยระเบิดระเบิดยังยังยัง ยังเอ้ยยังไม่ยังไม่หมดเสียงเสียง ไหน มามา เฮ้ยมันโดดมันโดด เฮ้อ โคตรแรงเลย อืมลบลบ บออืม อืม ระเบิด อืมมึงอย่าไอ้กระดูกไอ้กระดูกกบเฮ้ยไม่ใช่กบกระดูกหนูเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน หนีเฉย พวกวิ่งหนีเฉยเลย ไหนวะอ๋อไม่หนีมันมันวิ่งมามันมันวิ่งมามันไม่ได้หนี ลบลบ อืมอืม อืมลบ ว้า แย่อยากแหยง ไม่หมด ไอ้หน้าไม้เอ้ยมึงชาซีนอยู่ อาชาอาชาเอ้ยแม่งโดดก่อนอืม ตาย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 เดี๋ยวเดี๋ยว กันกัน อืมหัวลั่นเก็บ อุ้ยโลโหดใส่เลยครับ เอาเรื่องกัน ไปต่อ เฮ้ยยา เติม ไม่ได้ใช้เลยเฮ้ยแหวนกุจีขอหน่อยขอเลือดหน่อย โอเค นี่ไงเจอแล้วผู้หญิงผู้ชายวะ สวัสดีครับ เล่นอะไรอ่ะ
The bard locked himself in the crypts when the frogs attacked,
ช่วงเวลาที่กบบุกเข้ามาที่เมือง นัก กวีเข้ามาหลบในสุสานแห่งนี้
but if he'd hoped for safety,
และก็ขัง ตัวเองอยู่ที่นี่
he hadn't found it.
เพราะเขาคิดว่าที่นี่มันอาจจะปลอดภัย อ๋อ ผมกำจัดให้แล้ว โอเค เยี่ยม เยี่ยมอะไรอ่ะ
But the bard had found the old library
นัก กวีได้เจอห้องสมุดเก่า แล้วก็คิดว่าหนังสือพิมพ์เขียวอาจจะอยู่
and seen a book of blueprints there.
ที่นั่นก็ได้
He also thinks he's found a way out.
เขาคิดว่าเขาพบ ทางออกแล้ว เหรอ ไปตามมันไปเฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ของนะ มีของอะไรใหม่ปะโอเคใส่กระบองแหละเอ้ยใส่คาถาเติมน้ำเยี่ยมไป
The book wasn't just buried.
หนังสือเล่มนี้มันไม่ได้ถูกฝังนี่แต่หนังสือแล้วก็ห้องสมุดนี้มันถูกทิ้งร้างต่างหากล่ะนี่เหรอหยิบกูหยิบกูก็โดนแน่เลยวะนั่นกูว่าแล้วได้อืมเอ้ยมึงมุดดินเหรอเอ้ยอืมกันกันโอ้ยขึ้นไปนะหลบลงลงระวังเฮ้ยดีง้างบออืมหลบหลบเฮ้อเฮ้ยอะไรอะไรอย่าอย่าหลบหลบหลบจอยสั่นรัวเลยกันกันกันอืมหลบหลบง้างบอหน้ามันโดนทีนึงไหนทางไหนทางไหนเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วหนีแล้วอืมโอ้ยแบบแม่งสวัสคัดเฮ้ยกันกันโอ้ยกันไม่ผิดทางผิดทางหลบหลบอืมเดี๋ยวเติมเลือดกันแม่กระโดดแม่กระโดดฮุกอย่ายิงอย่าสกปรกอืมเลือดกันเฮ้ยโอ้ยสีแดงลืมไปลืมสีแดงเติมเติมกันกันเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบอืมกันกันอืมอืมอืมหลบหลบ
The whole grand library was abandoned.
บอบออืมหลบหลบเฮ้อหมดแล้วนะหมดแล้วนะเริ่มหมดแล้วนะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยหลบหลบอืมโดนทีนึงอืมหลบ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 โอ้โหแม่งตายตายตายแล้วกูตายแล้วอืมตายแล้วตายหน้าแดงหน้าแดงยังเฮ้ยอย่าเชื่ออย่างนั้นหน้าตายแล้วกูตายแล้ว เฮ้ยการกัน อืม อืม ระวังระวัง เฮ้ยการกัน เฮ้ยการกันการกันกันกัน เฮ้ยมึงอย่ารัวเลยเหรอ อืมอืม โอเคใจเย็นใจเย็นไกลแล้วไกลแล้วนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยหลบหลบระวัง เฮ้ยเดี๋ยวมันต่อยใส่ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น จะตายอืมเฮ้ยมันจะต่อย เฮ้ยจะตายตายตายยังยัง อืมตายแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภอย่าเฮือเฮือ บอกให้อย่าโลภ มันเหนื่อยยังวะ ความโลภเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย ใช้ดาบดีกว่าวะโอเคเอามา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  มา มาตายนะตายนะตายนะตายแล้วนะตายนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกดแล้วกดแล้วกดแล้วโอเคโอเค
These frogs ended up buried in this revered place.
เผ่ากบถูก ฝังอยู่ในสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ยังไง
More of his father's secrets.
ท่านพ่อมีความลับอะไรหรือเปล่า
But for now,
แต่ตอนนี้
he had found the book.
เรจี้เจอหนังสือแล้ว
The other mysteries would have to wait.
เรื่องอื่นเอาไว้ ที่หลังเอาไว้ค่อยคิดที่หลังแล้วกัน
Reggie wished King Rattus were with him
เรจี้อยากให้ ราชันและทัศยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
to explain these creatures being here.
เพื่อที่จะได้ถามเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่
If he were being honest,
แต่ถ้าจะให้พูดตามตรงอะนะ
because he missed his father's reassuring presence.
พระองค์ก็เริ่มสงสัยท่านพ่อของตัวเองแล้วล่ะ โอ้ยเหนื่อยโคตรเหนื่อยเลย แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสวัสดีครับ